สวัสดีจ้า วันนี้แม่อิ๋วพามาดูต้นมันเลือดจ้ะ มันเลือดนะคะเนี่ย มันเลือดนี่จะเป็นมันที่แบบมีลักษณะหัวใหญ่ๆค่ะ หัวใหญ่ๆนะคะ อันนี้เป็นเถาวัลย์เลยค่ะ ขึ้นไปบนต้นมะม่วง ไม่ได้ทำที่เขาขึ้นเลย ขึ้นต้นมะม่วงซะเลย ขึ้นต้นมะม่วงแล้วก็ปลูกกับมันหนึบ มันหนึบจะเป็นมันหัวเล็กๆ อร่อยค่ะ เนาะ มีพี่เขาให้มาสามหัว แม่อิ๋วเพาะแล้วมันเกิดอยู่สองหัวจ้ะ ก็บอกไม่ได้แล้วเหมือนกันว่าอันไหนมันมันม่วง อันไหนมันมันหนึบ มันเลือดนะคะ มันเป็นมันเลือดนะคะ หัวใหญ่ๆ ยังไม่เคยขุดเลย ยังไม่เคยขุดเลยจ้ะเนี่ย แต่อีกกอหนึ่งเนาะ นี่ อีกกอหนึ่ง อันนี้แน่นอนแหละค่ะ อันนี้เป็นมันหนึบจ้ะ อันนี้มันหนึบแน่นอน กับเสียงตัดหญ้าดังหน่อยนะคะ อันนี้แม่ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันเนี่ยแม่อิ๋วไม่ได้ทำที่ให้เขาขึ้นนะคะ พอนี้ลูกเขาจะมีข้างบนเหมือนกัน ลูกจะอยู่ทั้งใต้ดินแล้วก็อยู่ข้างบนนะคะ ส่วนใหญ่แม่อิ๋วก็เห็นแต่ว่าเราต้องขุดเนาะ แต่อันนี้เขาว่าลูกมันขึ้นมาข้างบนได้เมื่อแบบต้นแก่มากๆนะคะ ต้นแก่มากๆ มันนี่อร่อยมากค่ะ หัวจะเป็นสีขาวนะคะ เป็นลูกเล็กๆ ลูกเล็กๆ แล้วก็แบบพอเราเคี้ยวไปมันจะเป็นหนึบๆนะคะ คือได้กินแล้วจะรู้สึกว่าติดใจ ติดใจเลยค่ะ แบบอยากเอามาปลูกเลยนะคะ มีพี่เขาให้มา แม่อิ๋วก็เลยเอามาปลูกด้วยเมล็ดนี่แหละค่ะ มันก็เกิดให้นะคะ แล้วก็เลยเอาลงปลูก สวยมากเลยจ้ะ เดี๋ยวถ้าเกิดขุดยังไงนะ แม่อิ๋วจะพามาขุดอีกนะคะ แล้วพบกับแม่อิ๋วใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ